ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับคัลแลนและพี่จอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดี ครับ
วันนี้เปิดตัวมาแบบหล่อมากเท่มาก หล่อไหมครับ หล่อสุดๆเลย หล่อมากๆโอเคนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นการทักทายเป็น feel เสียงแบบเกาหลีนิดนึงนะครับ วันนี้ครับ พี่จอง พี่คัลแลนมาร่วมงานทั้งที่หนึ่งอ๋องไม่พลาดต้องออกมาทักทายแบบนี้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะมา Unfold Future กันต่อไปเป็นยังไงบ้างครับ พี่จองครับ พี่คัลแลนครับ ตื่นเต้นไหมครับ พี่คัลแลนตื่นเต้นไหมครับ
ครับตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราเต้นครับ
อ่าเต้นด้วยนะครับ
ครับ
พี่จองละครับ ตื่นเต้นไหมครับ
โอ้รู้สึกไอเต้ตื่นเต้นสนุกมากค่ะ
ครับนี่เรียกว่าได้เต้นกันด้วยนะครับ
เออ
วันนี้ครับเรามา Unfold the Foldable ของ Samsung Galaxy Z Series นั่นเอง ถามพี่คัลแลนก่อนเลยครับชอบรุ่นไหนครับ
ครับ อ่าผมชอบ Galaxy Z Flip หกครับ
เนี่ย Samsung Galaxy Z Flip หก นั่นเองทำไมถึงชอบรุ่นนี้
ครับ
เพราะมันตั้งได้ใช่ไหมเอ่ย ตั้งให้เราดูหน่อยได้ไหมครับ
อ่า อะไรนะครับ
ตั้งให้เราดูหน่อยได้ไหมครับ
ตั้งให้
ตั้งโชว์ให้เราดูหน่อยได้ไหมครับ มันวางอ่ะวาง
อ่าให้
มันวางยังไงได้บ้างกับโต๊ะกับอะไรอย่างนี้ครับ โอเค you โชว์เลย
อ่าครับ
you ซ้อมอะไรมาวันนี้เออ
อ่าอ่าอันนี้เหรอครับอันนี้ครับ
เนี่ยอันนี้คืออะไรครับ เดี๋ยวอ๋องขอดูหน่อย
อันนี้ Galaxy Z Flip หกครับ
โอเค ครับผม นี่แล้วว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันตั้งบนโต๊ะได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถพับแล้วก็ตั้งบนโต๊ะได้เลย
ได้ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถเซลฟี่ด้วยกล้องหลังได้แล้วเห็นแล้วก็คือสายเซลฟี่ก็คือชอบมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
พี่คัลแลนชอบกล้องไหมครับ
อ่าจริงๆชอบกล้องที่สุดครับอันนี้กล้องดีขึ้นมากๆแล้วชัดด้วยครับ
ครับ อ่านะครับ
ชอบครับ
เพราะว่าได้ยินมาว่าตัวนี้เนี่ยจาก สิบสอง เอ็ม พี เพิ่มเป็น ห้าสิบ เอ็ม พี เลยนะ จาก สิบสอง ล้านเป็น ห้าสิบ ล้าน เรียกว่า โอ้โห สุดๆ เลยนะครับ แล้วเครื่องเล็กๆแบบนี้เราสองคนสายเที่ยวต่างจังหวัดอยู่แล้ว
ครับ
แบตเตอรี่ล่ะครับ หมดเร็วไหมแบตเตอรี่ของเขา
อ่านี่ Flip ห้าอ่า Flip หก
Flip หกครับ
อ๋อ ใช่ครับ Flip หกจริงๆผมใช้ทั้งวันแต่แบตไม่หมดเลยครับไม่ค่อยครับ
อ่า นี่ ใช้ทั้งวันแบตอึดไม่หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ มันน่ารักมาก ๆ เลยแล้วขอดู cover หน่อย
อ่านี่
wallpaper นี่โอ้โห
ครับอันนี้เป็น interactive wallpaper ครับ
ครับ
อันนี้มีน้องมีด้วย
น้องหมีด้วย โอ้ยกดแล้วมันเล่นได้ด้วยนะอ่า
ก็ ก็ด้วยครับ
นี่นะครับเป็น
ครับ
interactive wallpaper นั่นเองนะครับ หมุนจอแสดงว่าหมุนทั้งวันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
หมุนหมุนแปลว่า
หมุนหมุน
อ่าอ่าใช่ครับใช่ครับ
หมุน this is a หมุน yeah
อ่าอ่าอันนี้หมุนครับ
นี่เห็นไหมล่ะ หมุนได้น่ารักก็จะเป็นตามภาพที่ทุกคนได้เห็นกันนั่นเองนะครับ feel ถ้าเกิดพวกเราใช้ก็จะเป็นอะไร เป็นตัวเล็กตัวน้อย ดู feel แบบนุบนิบมีหมีหมุนได้น่ารักแบบพี่คัลแลนเลยนะครับ เก๋มากๆเลย พี่จองครับ พี่จองชอบรุ่นไหนครับ
ผมชอบ Galaxy Z Fold หกครับ
Z Fold หก นั่นเองนะครับเพราะอะไรทำไมถึงชอบรุ่นนี้ครับ
ครับ อ่าอันนี้หน้าจกทรงตัวเร็วอันนี้
ไหนครับ
ใหญ่
อ่า
ใหญ่แต่เบาเบามากครับ
ใหญ่มาก อะไรนะครับ เบาด้วยเหรอ
เบาครับอยากลองไหม
ไหนเอาเอาเอา คัลแลนลองถือซิเบาไหมอ่า คัลแลนระวังตกนะครับ
อ๋อเบาเหมือน S ยี่สิบสี่
โอ้
อ่
ครับ
ใช่ใช่
าเบามากจริง
เออ
ๆ เลยนะครับ เราต้องบอกเลยว่า
เบานะ
Galaxy Z Fold เนี่ยเหมาะกับพี่จองมาก ๆ เพราะว่าเป็น World First Water Resistant Foldable Smartphone ทนน้ำ ทนฝุ่นเหมาะกับพี่จองมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
ครับเวลาอ่าเวลา
พี่จองเข้าเข้าใจไหม
เออเข้าใจครับเออ
อ่าเข้าใจครับ เหมาะมาก ทนน้ำทนฝุ่น
อื ผมไป
เออเออต่อต่อ
น้ำตกเร็วทะเลชมมาแต่ผมตกมือถือบ่อยๆค่ะแต่อันนี้กำน้ำดีๆเร็วชมมาค่ะ
อ่าเออ อ่า ปรบมือจ้ะ
ค่ะใช่ไหม
เขาพยายามอธิบายให้เราได้ฟังกันเพราะถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าบุกป่าบุกทะเลบุกน้ำลงไปมือถือตรงตกอันนี้ก็คือสบาย
ค่ะ อืม อ๋อสบายมาก
สบายมากๆเลยนะครับโอ้โหนี่สองหนุ่มเขาขายของกันขนาดนี้เราก็โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยนะครับว่าจะเลือกเครื่องไหนดีนะครับเอาล่ะพูดคุยกันพอประมาณแล้วนะครับเชื่อว่าวันนี้แฟนๆได้เต็มอิ่มแน่นอนนะครับกับมิติใหม่ของพี่จองแล้วก็พี่คัลแลนไปแล้วนั่นเองเดี๋ยวให้เขาทั้งสองคนไปพักกันก่อนดีกว่านะครับขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับคัลแลนและพี่จอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ thank you very much ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับเอาละครับนอกจากสองหนุ่มนี้นะครับวันนี้เนี่ยอ๋องยังมี
ครับ